สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเนียงฝนสะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้ฝนจะพาทุกคนไปดูเซเว่นตุรกีค่ะ ใครว่าตุรกีไม่มีเซเว่นไม่จริงนะคะ เซเว่นตุรกีรู้สึกว่าจะเยอะ คือมันมีหลายอย่าง คือฝนเห็นหลายอย่างมาก ไหนจะช็อป ไหนจะบีม ไหนจะอะไรอ่ะ นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าอันไหนที่เขาว่าเซเว่นตุรกีนะคะ ไปกันค่ะ นี่ก็คือโซยคานนะคะ ที่ฝนเรียกว่าช็อปนั่นเองค่ะ ถึงแล้วนะคะ นี่คือเซเว่นที่ตุรกีนะคะ คือจะเห็นอยู่ทุกที่นะคะ ในตุรกี อายุสบินนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในเนาะว่าจะเหมือนเซเว่นบ้านเราไหมนะคะ ไปกันค่ะพอเข้ามาแล้วก็จะมีสวนผักเล็กๆนะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะ มีหอมใหญ่กะหล่ำม่วง มีอะไรมันฝรั่ง แล้วก็กะหล่ำดอก กะหล่ำปีเลมอนนะคะ มีผลไม้ มีส้มเล็กส้มใหญ่ แล้วก็สับปะรดนะคะ แพงอ่ะ อืม ฝนว่าแพงนะก็มีกีวีนะคะ มีส้มนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมผักผลไม้นะคะ แอปเปิ้ล กล้วย อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นมุมกาแฟ ช็อกโกแลต อะไรนะคะ ของกิน อ่า เด็กน้อย เยลลงเยลลี่นะคะ แล้วก็เวเฟอร์ ขนมปัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวเฟอร์ที่นี่คือกินแล้วฟินมากเลยค่ะ ฝนชอบมากคือครีมเน้นๆนะคะ หวานฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะตรงนี้จะเป็นพวกคุกกี้ พวกเวเฟอร์ต่างๆนะคะ ก็มีขนมขบเคี้ยวนะคะ มีถั่วนะคะ คล้ายบ้านเราเลย น้ำผลไม้นะคะ น้ำอัดลมนะคะ น้ำหวานนะคะ มีโซดงโซดานะคะ แป้งเค้กต่างๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นซุปนะคะ พวกเครื่องเทศซอสอะไรอย่างเงี้ยนะ ข้างล่างจะเป็นของแช่แข็งทั้งหมดเลยนะคะ สมิธ มาตุรกีตอนแรกกินไม่เป็นนะคะ ทุกวันนี้กินเป็นแล้ว อร่อย <laughs> นี่ก็จะเป็นพวกพาสต้านะคะ คัพเค้กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขนมเค้กต่างๆ ขนมหวานนะคะ ฝนเจอมะม่วงค่ะทุกคน มันนิ่มมากเลยค่ะ มีไม่กี่ลูกเอง ที่นี่มีขิงขายด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีมะพร้าวนะคะ มะพร้าวแก่ที่บ้านเราเขาเอาไว้แกงนะคะ เขย่าดูไม่มีน้ำเลย ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของแช่นะคะ พวกไส้กรอกฮอทดอกชีสเนยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของใช้ในบ้านเหมือนกัน แล้วก็มีมีมุมของใช้ในครัวเล็กๆน้อยๆน่ารักนะคะ มีกระปุกเล็กกระปุกใหญ่แก้วเกิลนะคะ แนวปอกสับปะรดด้วยทุกคน <laughs> แก้วสวยมากเลยค่ะทุกคน คือแบบหรูหราหมาเห่ามากเลยค่ะ แล้วก็มีไอ้ขวดเอาไว้ใส่น้ำนะคะ ฝนได้ไปอันนึง ลายมันไม่ใช่ลายเนี้ยเออแฟนบอกว่าชอบลายแบบนี้ อืม แก้วอันนี้เป็นแก้วนะคะ ได้ไปอันนึงนะคะ สวย แก้วสวยมากเลยนะคะ คือมีเป็นเซตแก้วชาสวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของเล่นเด็กเนาะ รถเขาเรียกอะไร รถรถเกรดเหรอ <laughs> บ้าบอมากเลยอะ ทุกคน เปล เปลเด็กน้อย <laughs> น่ารัก ตรงนี้ก็จะเป็นมุมอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นมุมพวกแพมเพิร์สกระดาษเช็ดชู่นะคะ พวกซีรีเล็กของเด็กน้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกน้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันมะกอก แล้วก็จะมีพวกถั่วธัญพืชต่างๆ มักกะโรนี เส้นมักกะโรนีอะไรประมาณนี้นะคะ ที่นี่มีไอติมวอลด้วยนะคะ ฝนยังไม่ได้ลองกินเลยนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อเครื่องสำอางนะคะ พวกครีมโลชั่น พวกแชมพูประมาณนี้เนาะ ของใช้นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้วเนาะ สามีย้ำมาว่าเออยูอย่าช็อปเยอะนะ <laughs> ตอนนี้ข้างนอกหิมะตกนะคะ ยังไงเดี๋ยวชำระเงินเสร็จเราไปเจอกันที่บ้านเนาะ นะคะ เดี๋ยวค่อยเจอไว้เจอกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเซเว่นตุรกีของเรา <laughs> ได้ของมาเยอะมากเลย แล้วก็หมดเยอะด้วยนะคะ สามีบอกว่าเออเธออย่าช็อปเยอะนะ <laughs> สามีบอก คือแบบว่าวันหยุดต้องพาเมียออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่า สามสี่วันคือถ้าสามสี่วันไปแล้วเมียจะเริ่มซึมแล้ว เริ่มเหม่อเริ่มลอยแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้ก็อยู่แต่ในบ้านเนาะไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็ต้องเออพาเมียออกไปช้อปปิ้งนิดนึงนะคะ เผื่อเพื่อให้เมียผ่อนคลายอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ ฝนก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ คือการพาไปดูเออ มินิมาร์ทหรือว่าเซเว่นนะคะของ ตุรกีเนาะอืมมันก็คล้ายๆบ้านเราแต่ถ้าเทียบเท่าแล้วก็ฝนคิดว่ามันเหมือน เอ่อบิ๊กซีอ่ะ บิ๊กซีบิ๊กซีเล็กอ่ะบิ๊กซีเล็กบ้านเราอะค่ะคล้ายๆอย่างนั้นนะคะเพราะว่าของเขาเยอะของเขาเยอะมีทั้งของหนักของเบาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเกือบทุกอย่างก็มีมุมแบบ เอ่อในครัวของในครัวของใช้ต่างๆนานาเนาะก็คือถือว่ามีเยอะนะเซเว่นที่นี่นะคะเออผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ